แชร์กระจาย ปาฏิหาริย์ภาพสะท้อนองค์พระธาตุพนมกลับหัวในวันพระใหญ่ จากกรณี Facebook นครพนมบ้านเห่าได้โพสต์ภาพไวรัลกลายเป็นกระแสอยู่ขณะนี้เป็นภาพองค์พระธาตุพนมกลับหัวในวันพระใหญ่ ทั้งนี้ทางเพจได้เผยว่าภาพนี้เป็นภาพในงานบุญเดือน 9 ห่อข้าวประดับดิน ณ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร พระอารามหลวงชั้นเอกอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม ซึ่งช่างภาพสามารถจับภาพพระธาตุพนมกลับหัวได้ โดยที่พระธาตุแห่งนี้เป็นสถานที่เคารพศรัทธาของชาวบ้าน เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครพนม ต่อมารองศาสตราจารย์ดร.เจษฎา เด่นดวงบริพัตรอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเข้าไปแสดงความคิดเห็นด้วยว่าต้องฝากถามท่านเจ้าของภาพว่าจริงๆตอนมองด้วยตาเปล่าก็ไม่เห็นภาพของพระธาตุกลับหัวด้านบนใช่ไหมครับถ้าใช่ก็น่าจะเป็นผลจากแสงจากตัวพระธาตุสะท้อนเข้ามาที่เลนส์ของกล้องทำให้เกิดภาพกลับหัวขึ้นและถ่ายได้จังหวะที่สวยงามพอดีจากนั้นผู้ถ่ายภาพนี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบว่ามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นครับส่วนตัวผมก็คิดว่าเป็นการหักเหของแสงอะไรสักอย่างของเลนส์มือถือซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่มีความรู้เลยแล้วก็เกิดภาพสะท้อนขึ้นมาตามรูปก็เอามาเพิ่มสีแสงนิดหน่อยให้ชัดขึ้นเรื่องความเชื่ออันนี้ก็นานาจิตตังก็ประมาณนี้ครับอาจารย์ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand